ครับก็สวัสดีนะครับวันที่ห้าเดือนแปดนะครับเวลาหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับวันนี้นะฮะเป็นวันที่มี Non-Farm ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายนะครับที่ฟังอยู่นะครับหรือว่าเด็กเล็กแดงนะครับวัยรุ่นนะครับก็ฟังกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ครับมาวิเคราะห์ทองคำโดยเทรด Gold นะครับเวลาประมาณบอกไปแล้วนะครับ โอเคที่ผมให้วันนี้นะครับผมให้โซนนะครับ ผมให้โซนสีฟ้านี้นะครับเป็นโซนในการเข้าไป sell นะครับ ก็ที่หนึ่งแปดศูนย์สามถึงหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับสำหรับในตรงนี้ครับแล้วก็ครึ่งทางครึ่งครึ่งกึ่งกลางครับที่เราจะ sell ได้นะครับ หนึ่งแปดศูนย์แปดนะฮะก็เล่นประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ครับเป็นโซน แรลลี่นะครับขึ้นไป base นะครับ base แล้วก็ drop ลงเลยนะครับเนี่ย drop ลงเลยเห็นไหมครับ drop drop ครับสามแท่งลงมาเกือบอ่าเท่าไหร่นะครับนี่ฮะ ตีไปประมาณเกือบ อ่า เจ็ดพัน จุดแล้วกันนะครับผมให้นะฮะถ้าเขาโดนโซนนี้ครับแล้วก็ทดสอบครั้งแรกด้วยนะครับ ครั้งแรกด้วยนะครับแล้วว่า fresh zone นะครับหรือว่า fresh zone นั่นเองครับโซนที่ไม่เคยทดสอบมาก่อนนะครับผมว่ามีย่อแน่นอนนะครับหรือว่าเขาอาจจะขึ้นไปทำ stop hunt นิดหน่อยนะครับแล้วเลยไปนิดหน่อยฉลับนิดหนึ่งแล้วก็ทุบลงเลยนะครับฉลับนิดหนึ่งแล้วก็ทุบลงนะครับ ก็ยังเล่นในขาลงนะครับเทรนขาลงนะเพื่อน ก็ ก็แบบนี้นะฮะ ก็ยังไม่อ่าอะไรนะครับก็ยังไม่ทำในการเป็นเทรนขาขึ้นเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ครับจะประมาณนี้ครับยังลงอยู่นะครับ ถึงเขาจะเลยจะอาจจะทำมาขึ้นมาที่ base ตรงนี้นะครับแล้วก็ลงต่อได้นะครับมีสิทธิ์ลงต่อได้นะฮะ อาจจะขึ้นไปลงต่อไปที่เนี่ยแนวนี้นะครับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็แนวรับสุดท้ายเลยนะครับต้องรับให้อยู่นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ ถ้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์รับไม่อยู่นะครับอาจจะมี new low เลยนะครับอาจจะมี new low เลยนะครับนะฮะ ตรงนี้ครับก็จะเป็นแนวที่ทำการเข้าไป sell นะครับ sell ทองคำนะฮะ ก็ตรงนี้ครับผมไม่แนะนำให้ buy แล้วนะครับเพราะว่าเป็นจุด ทำ new high นะครับจุดทำ new high ของโซนนี้นะครับของสวิงนี้นั่นเองนะครับนี่ฮะ เรียกว่าของสวิงไหนครับเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับของสวิงนี้นะครับเป็นจุดทำ new high นะครับเพราะว่าเขาขึ้นไปทำ new high แต่ยังไม่จบนะครับแต่ยังไม่จบนะฮะ นี่ฮะเป็นจุด new high นะครับตรงนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมให้ผมใส่ให้เพื่อนดูนี่ฮะ เขาต้องขึ้นไปทำแถวโซนนี้นะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับ นะฮะถ้าจบ ถ้าจบแล้วหลุดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ลงไปนะครับมีสิทธิ์ลงไปถึงหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ได้เลยนะครับ นะฮะก็ยังเป็นเทรนขาลงครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ตั้งแต่ชุดนี้ลงมานะครับเนี่ยตั้งแต่ชุดนี้ลงมานะครับลงมายาวเลยนะครับนี่ฮะเป็นหมื่นกว่าจุดเลยนะครับ ก็จุดนี้ครับเป็นจุด fresh zone แล้วก็เป็นจุดที่น่าจับตามองนะครับในการเข้าไป sell นะฮะ ครับผมบอกไว้ก่อนแล้วนะครับเทรด gold นะครับอย่าไป buy ที่หนึ่งแปดศูนย์สามและหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับเขาอาจจะเด้งขึ้นไปก็จริงครับตามข่าวที่ออกมาไม่ดีนะครับทำให้ดอลลาร์ แข็งค่านะครับไอ้ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่านะครับแล้วก็ทองคำมีแรงซื้อขึ้นไปนะครับและลดตบลงมาแน่นอนครับผม ประมาณเจ็ดสิบและเจ็ดสี่ศูนย์ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ